สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง เฮ็ดกาแฟกินก่อนค่ะ ก็บ่เช้าแล้วค่ะ ก็แปดโมงกว่าแล้วเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้อากาศ เอ่อ ฝนตกจ้ะ ก็บ่รู้ว่าสายสายเพิ่นจะพากันไปไสเนาะ เมื่อวานก็พากันไปหลังจากที่ไปเจอแหล่งหอยแมลงภู่เนาะ เอ่อ ก็พาไปสำรวจมาจ้ะ เขาเจ้าบ่ได้ตื่นค่ะ พ่อใหญ่ก็ตื่นแล้วล่ะ แต่ว่า นอนเล่น ว่างว่างก็พากันไปสำรวจ หอยนางรมจ้ะ ด้วยความที่ว่าเราไปเจอเนาะ แล้วก็รอน้ำลดก็พากันไปค่ะ คิดว่ามันจะหลายเนาะ ที่จริงมันมีอยู่ค่ะ แต่ว่า มันก็มีส่วนน้อยเนาะ ติ๊กก็บ่รู้ว่าไอ้พี่พี่เพิ่นไปเก็บกันโซนใดเนาะจ้ะ เอ่อ แล้วหม้องที่ซุมติ๊กลงไปน่ะค่ะ มันก็สิเป็นเลนเนาะ แต่ว่าน้ำนั้นลงแบบเป็นลึกแรงเลยค่ะ ก็สิเป็นเลนลงไป แล้วก็ ในเลนน่ะก็สิแบบมันจะดูดเนาะค่ะ ข้างล่างน่ะมีเศษหุ่งเศษหอยเต็มเลย พากันเกือบ อื้อหือ เอาชีวิตบ่รอด ที่แรกก็นึกว่าเออเดี๋ยวเดินไปสักพักหนึ่งก็สิมีทรายมีหยังจั่งซี้ บ่แม่นเดะจ้ะ แฮ่งเดินแฮ่งจมไปเรื่อย ก็เลย ติ๊กก็เลยร้องให้พ่อใหญ่พาลูกกลับมาเนาะค่ะ ติ๊กก็เอามันโดดย่างกลับ กลับกันคืนมาแล้ว ติ๊กก็เลยบอกว่าเออถ้ามัน ดันทุรังต่อไปนะคะ มันยิ่งจะเจ็บเนาะ เพราะว่าข้างล่างเป็นหอยนะคะ แล้วทีนี้ก็ติ๊กก็เลย เอิ้นพ่อใหญ่กลับมา ลูกพ่อใหญ่ก็พากลับมา พอมาฮอด พอขึ้นมาฮอดไอ้ตาฝั่งเนาะ พากันหัวเราะกัน คือแบบมา มาเบิ่ง ขอโทษเด้อจ้ะ ตีน จักว่าตีน จักว่าตูด จักว่า โอ้ เลอะเทอะกันไปหมดเลยเหม็นบัดทีนี้ ไอ้ เด็กน้อยก็ ตีนบาดเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้แรงเนาะ คนที่บาดเจ็บที่หลายที่สุดคือพ่อใหญ่ค่ะ เพราะเลาตัวใหญ่แล้วเลาย่างปุ๊บปุ๊บไปเลยจั่งซี้นะ โอ้ สิว่าส่ำพาลูกไปอิหยังดอก ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยกันว่าเดี๋ยวมื้อนี้ ตัวตอนนี้นะคะฝนเพิ่งจะหยุดไปเนาะ ตอนยามมื้อเช้านะคะตื่นตื่นขึ้นมาฝนยังตกอยู่ตอนนี้ก็ เริ่มหยุดไปแล้วก็เริ่มจะมีแสงดงแสงแดดออกนะคะเนาะ อ่าสวยๆเพิ่นก็สิพาไปทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตีตอนที่ตีเห็นเพิ่นพาไปเก็บนะคะมันจะเป็นหินเนาะ นะคะตีเบิ่งคลิป ยายนงยายนางเพิ่นเพิ่นพาไปเก็บอยู่ค่ะมันก็จะเป็นหิน มันบ่ได้เป็นเลนแบบนี้นะ แต่อันนี้ไปคือมีแต่เลนก็บ่ บ่รู้หรือว่าเราไปบ่บ่แม่นจุดของเพิ่นเนาะค่ะ แต่พี่พรเลาบอกว่ามันบ่ไกลจากนี้ดอกเนาะค่ะ ตอนที่ตีไปย่างเล่นกัน รอบแรกน่ะ คือตีคิดว่ามันน่าจะแบบว่า พอน้ำลดแล้วมันจะเต็มชายหาดเลยเนาะคือจากที่เราเห็นที่เพิ่นเก็บกันนะคะ มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะก็เลยชายหาดตรงนั้นก็คงจะ ถ้าแม่นไปก็คงจะพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำนิดนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ มันบ่ปลอดภัยตรงหนึ่งมันมี เอ่อเศษหอยนะคะย้านบาดเท้าเด็กน้อยเนาะต้องไปท่าอื่นนะคะ ก็ดีคือกันเราจะได้ไปสำรวจแล้วก็เผื่อไปเจออั่นผัก อ่าคะน้าทะเลจั่งซี้จะได้เก็บมาเฮ็ดกับข้าวชิมกันเนาะทีนี้ผักอันนี้ติต้มเดี๋ยวปิดหม้อก่อนค่ะติต้มอันนั้นติสิเอาต้มแล้วก็สิเอามาผัดนะคะ เดี๋ยวติกินกาแฟแล้วสิเอาข้าวให้เด็กน้อยนะคะแล้วก็ให้ให้เจ้าของเพราะว่าฝรั่งเพิ่นก็คงจะ บ่กินยามมื้อเช้านะคะก็สิสวยพู้นล่ะหลังจากอาจจะไปเที่ยว กลับคืนมาหรืออาจไปกินข้าวข้างนอกก็บ่รู้นะแต่ว่าจั่งใดติต้องเฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของแล้วก็เด็กน้อยก่อนเนาะ อืม เมื่อคืนก็พากันมานั่งอยู่กินข้าวแล้วเนาะนั่งก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็พากันเข้านอนแล้วค่ะเพราะว่า เอ่อ หมู่เพิ่นมาเพิ่นเพิ่งจะมาจากอั่นบ้าน ขับรถมาฮอดนี่ เมื่อวานเนาะค่ะยามมื้อแลงเนาะก็เพิ่นก็เลยเมื่อยก็เลยกินข้าวกินหยังแล้วก็ พากันนอนเนาะ บัดนี้ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเพิ่นสิพากันตื่นแล้วก็สิไป ขับรถ ไปเส้นนอกนะคะ อืม โอเคค่ะเดี๋ยวตีขอกินกาแฟก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวตีก็สิ อ่าไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะก็สิผักที่เก็บมาเมื่อวานน่ะค่ะจะเอามาลวกก่อนเนาะลวกให้ความขมมันออกก่อนนะคะแล้วก็จะมาผัด ถ้าบ่คิดว่าน่าจะผัดใส่ถ้าบ่เนื้อก็ไก่เนาะเพราะไก่ที่ซื้อมาเมื่อมื้อก่อนนี่ค่ะย้านมันเสียเราต้องเฮ็ดกินก่อนนะคะ อืม อันนี้ผักที่เราเก็บมาค่ะล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็สิมาต้มกันค่ะ โซติโซ ผักกาด ผักกาดน้ำที่มีรสขมนะจ๊ะ โอเค ที่จะลวกหมดเลยค่ะ ลวกหมดแล้วย่างให้เขาค่อยทยอยออกมาเฮ็ดเนาะ ลวก ลวกใส่ตู้ไว้ก่อน โอ้โห นี่จ้ะอาหารของตีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ แต่ค่อยหน่อยเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเจียจ้ะ แช่น้ำสิบห้านาทีเนาะเราจะมาเฮ็ดเกล็ดโยเกิร์ต กิน เพราะอันนี้มันบ่พอมันบ่อิ่มแล้วจ้ะ อันนี้ตีก็จะ เกล็ดโยเกิร์ตซื้อมา กินของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมาใส่เนี่ย โปรตีนสูงลงไป อืม แล้วก็ใส่ท็อปปิ้ง สตรอเบอรี่ด้วยจ้ะ นี่อาหารมื้อเช้าของตีก็จะประมาณนี้ค่ะ
Venstre da. Jeg, jeg som husker høyre og venstre ennå.
โอ้
Jeg husker venstre og husker høyre.
ขับรถ เข้าไปในชายหาด เลยนะคะ คุณนะ
Drives
เออเลยค่ะ หาดทรายแต่ว่าวินลมแห้งค่ะ ลมค่ะ ก็อย่าไปไกลนะ โอ้ ป๊าด ตำมา จ้ะ โอ้ ยลม
Too much wind.
มันนี้ลมแห้งค่ะเบิ่งนะ
Robin!
Windsurfing.
Jeg nesten klarte sånn.
จ้าวันนี้เราก็ได้มาเพิ่มจ้ะรางวัล ได้มาอัน ถาดนี่ห้าสิบคนถ้าตีเป็นเงิน นอตนั่นจ้ะเนาะแต่มื้อนี้ถูกกว่าค่ะมื้อนี้สามสิบ สามสิบ ถาดหนึ่งค่ะสามสิบแซ่บๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ได้เอามาสี่ถาดเลย เดี๋ยวสิมาเฮ็ดซอส กินกับวานิลาค่ะก็มีเค้กนำตรงซื้อเค้กนำ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนจ้ะ เดี๋ยวก็สิมาพาเฮ็ดซอสครีมกินค่ะ มื้อนี้ลมค่ะพี่น้องพาไปเบิ่งทะเลเมื่อกี้ว่าสิพาเด็กน้อยไปเล่น แต่ลมแรงก็เลยหนาวพากันกลับมาเฮ็ด ของกินค่ะบาร์บีคิว อยู่บ้านดีกว่าเนาะ หนาวเกินก็บ่ไหวค่ะ แต่ว่าหมู่พ่อใหญ่จักเพิ่นไปไสเพิ่นขับรถนำก้นมา ไสแล้วก็สิพาลูกเราไปเบิ่งทะลงทะเลจ้ะ อากาศดีบ่เป็นตาไปไสเนาะ ลงทะเลก็บ่ได้ล่ะค่ะลมแรง ถ้าบ่ลงก็ไปตายไปย่างอยู่ค่ะทะเลก็ได้ อืมสตรอเบอรี่หวานฉ่ำมากจ้ะ ถูกมื้อนี้ได้มาถูกเนาะ หัวหน้าก็ส่งอันนั้น <laughs> ส่งมาให้ตีแล้วส่งตารางใหม่เพิ่นบอกว่าให้ รอบแรกตี ก็ส่งแบบนี้ก็บ่เห็นมีปัญหาเนาะรอบนี้เพิ่นก็บอก ให้ลง ว่าติเฮ็ดงานสองหม้องให้ลงเป็นสองที่ ในมื้อเดียวกันจั่งซี้ค่ะ กดสองเทื่อ แต่มันก็สะดวกดีอยู่ค่ะเพราะว่ามันอันนั้น มันแก้ได้เลยจั่งซี้นะ เด็กน้อยอยากไปเล่นน้ำแต่ดีอยู่มันมีสกูชี่อยู่นี่ก็เล่นอยู่บ้านค่ะ ไปว่ายน้ำเพิ่นว่าแต่ลมแรงเนาะ อื้อหือ มันฉ่ำมากพี่น้อง เจ้าว่างๆเลยค่ะ แพงกว่านี้อยู่ คิดเป็นเงินคนก็ห้าสิบ เงินนอตนะคะห้าสิบ กว่า แต่ turn off อืมไม่เป็นไร ปิดดิล่ะ ปิดเลย เดี๋ยวอันตีขอเฮ็ดก่อนจ้ะ ปิดเลยลูก
No, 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 it blink red.
เดี๋ยวปิดเลยก็ได้ บอกแม่ว่าอัน กล้องเธอดับว่าซั่นนะ
Nope, they're going.
อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวตีขอเฮ็ดก่อนจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ บ่ได้พาไปไสเด้อจ้ะ ไปเลาะๆแหละๆแถวๆนี้ ปิดแล้วลูก ปิดกล้องเร็ว ปิดกล้องให้มา turn off.